ชีวิตจำลอง ตอนที่ 4 แม่ค้าหาบเร่ จำลองเขารู้วิธีนับปล้องไม้คานได้อย่างไร คาน แคน ยาก แค้น มั่ง มี สี สุข พลเอกจุไทแสงทวีป อดีตรองผู้บัญชาการทหารบก ถามเพื่อนผม เมื่อตอนที่ผมเขียนบทความ หาบเร่กับผม คนชื่อจำลอง ลงในหนังสือพิมพ์รายวัน พร้อมๆกันหลายฉบับ ตอนนั้นหลายคนสับสน บางคนหาว่าผมโหดร้าย บางก็ว่าผมใจดีกับแม่ค้าหาบเร่เกินไป แม่สอนผมว่า ไม้คานเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับแม่ค้าหาบเร่ จะต้องพิถีพิถันเลือกให้ดี ถ้าไม้คานมีสี่ปล้อง ทำมาค้าขาย มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ต้นหายกำไรหด เพราะสี่ปล้องนั้น นับดังนี้คือ คาน แคน ยาก แค้น ไปตกท้ายคำว่า ยากแค้น ถ้าหกปล้องจะตกว่า มั่งมี จะให้ดีหาไม้คาน8ปล้องได้จะวิเศษ คาน แคน ยาก แค้น มั่ง มี สี สุข ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยสมัยนี้คงไม่รู้หรอก ผู้ว่าคนที่เข้มงวดกวดขัน และเป็นขี้ปาก ให้ผู้ค้าที่เข้าใจผิดด่าทุกวันนั้น เป็นลูกแม่ค้าหาบเร่ จึงรู้เรื่องหาบเร่ดี แต่การเป็นผู้ว่าต้องทำเพื่อคนทั้งหมด ไม่ใช่ทำเพื่อผู้ที่มีอาชีพเดียวกับแม่เราเท่านั้น จึงไม่เป็นที่สบอารมณ์ของแม่ค้าบางคนเท่าไหร่ ถ้าผมเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ทั้งหูทั้งตาอยู่ที่นาที่ไร่ ไม่สนใจกับทางเดินเท้า ไม่สนใจว่าใครจะต้องลำบาก เดินหลีกกระจาดหลีกแผง ลงไปเดินให้รถชนรถเฉี่ยวในถนน ผมคงจะเบาหูกว่านั้นมาก ไม่ต้องเป็นขี้ปากให้ใครด่า สมัยแม่ แม่หาบเร่จริงๆ หาบจากวัดกลาง ตลาดพลู ลัดเลาะเร่ไปขายถึงโพสามต้น และบ้านขมิ้น ถ้ายังขายไม่หมด ก็เร่ขายกลับมาตามเส้นทางเก่า แม่ขายหมากขายพลู ถ้าขายสมัยนี้คงไม่มีใครซื้อแน่ เพราะคนรุ่นใหม่เขาไม่กินหมากกันแล้ว ตอนที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ห้ามกินหมาก ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ถ้าไม่ห้ามอย่างจริงจัง ตั้งแต่ตอนนั้น เดี๋ยวนี้เราคงเหมือนอินเดีย บ้วนน้ำหมากกันทุกหนทุกแห่ง สถานีรถไฟคงเต็มไปด้วยอ่างสำหรับบ้วนน้ำหมาก อย่างที่ผมไปพบเห็นมาในอินเดียเป็นแน่ ผมจำได้แม่หาบของขายเสียจนไหล่ปูด ขายของหาบเร่นั้นต้องแข่งกับเวลา เมื่อหาบไปหาบไปบ่าใดบ่าหนึ่งเจ็บแม่จะไม่ยอมเสียเวลาพักเพื่อเปลี่ยนบ่า แต่แม่จะเปลี่ยนบ่าขณะที่เดินหาบไปนั้น เหมือนทหารแบกปืนที่เปลี่ยนบ่าตอนกำลังเดิน แม่สวมเสื้อแขนยาวคลุมถึงข้อมือ สวมงอบไม่ต้องเอาร่มไปกางให้เกะกะเหมือนสมัยนี้ แม่ไม่ลืมที่จะเอาม้านั่งเล็กๆใส่หาบไปด้วย เมื่อลูกค้าเรียกซื้อของแม่จะเอาม้ามานั่งหยิบของขายทันที ลูกค้าจะยืนบ้างนั่งยองๆบ้างอยู่รอบๆหน้าผลไม้แม่ก็เปลี่ยนมาขายผลไม้ แม่มีความชำนาญในการดูทุเรียน จนถึงวันนี้เพียงแต่จับลูกทุเรียนหมุนดูรอบๆและเอามีดเคาะๆเท่านั้น แม่ตีราคาได้เลยว่าควรจะลูกละเท่าไหร่ ข้างในมีกี่พู ผมคุ้นกับชื่อชะนีก้านยาวกบ มาตั้งแต่เล็กๆแต่จำไม่ได้ว่า ตอนนั้นมีทุเรียนหมอนทองแล้วหรือยัง ผมมาเกี่ยวข้องกับทุเรียนหมอนทองอีกเมื่อตอนเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ไม่นาน รัฐบาลก็เชิญเหงียนโกทักรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนาม มาเลี้ยงอาหารกลางวันที่ทำเนียบ หน้าทุเรียนพอดีให้เจ้าหน้าที่ไปซื้อทุเรียนหมอนทองอย่างดีมาต้อนรับ ผมนั่งอยู่ติดกับเหงียนโกทัก ไม่ห่างจากท่านนายกเท่าไหร่ คุยกันไปคุยกันมาสักพักเหงียนโกทักก็เปลี่ยนมาคุยเรื่องเบาๆ ซึ่งล่ามแปลเป็นไทยอย่างรวดเร็ว ผมอยู่บ้านถือศีลเหมือนกันครับ ดีถืออย่างเลขาจำลองสิเขาถือศีลแปดกินมื้อเดียว ท่านนายกกล่าวเสริมพร้อมกับชำเลืองไปทางผม โอ้ยไม่ได้หรอกครับผมใจไม่แข็งพอ ทำได้ยังไงถือศีลแปดกินมื้อเดียวทั้งๆที่ยังไม่ได้บวชเหงียนโกทัก ค้าน ผมนั่งฟังการสนทนาและนั่งดูอาหารจานที่อยู่ข้างหน้าผม จนกระทั่งเขายกกลับไป โดยไม่ได้แตะต้องเลย พอถึงรายการของหวานก็มีทุเรียนสำหรับแขกทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วย เหงียนโกทักกินเดียวเดียวหมดจาน ผมรีบยกจานทุเรียนของผมยื่นให้เหมือนรู้ใจ เขายืนขึ้นพร้อมกับกล่าวตามแบบฉบับของคอมมิวนิสต์ ข้าพเจ้าขอคารวะ ต่อสหายที่ใจแข็งถือศีลแปดกินมื้อเดียว นอกจากท่านจะเคร่งครัดกับการถือศีลแล้ว ท่านยังเป็นประโยชน์ให้ข้าพเจ้า สหายผู้นั่งข้างๆท่าน ได้กินทุเรียนอย่างดี เพิ่มอีกหนึ่งจาน ข้าพเจ้าขอคารวะ เป็นคำพูดทีเล่นทีจริงของคนที่ได้รับขนานนามในบางครั้งว่า บุรุษเหล็กแห่งโลกคอมมิวนิสต์ เพราะเป็นลูกแม่ค้าขายทุเรียนได้กินทุเรียนมาตั้งแต่เล็กๆ ผมจึงติดทุเรียนมาจนกระทั่งโต พอถึงหน้าทุเรียนทีไร มีเงินเป็นต้องไปซื้อ หากินทุกปี ถ้าปีไหนราคาแพงมาก ก็พยายามซื้อ ชนิดที่ราคาถูกลงมาหน่อย เช่น กบบ้าง ชะนีบ้าง แม้บางครั้งจะไม่ได้กินเป็นลูกๆ กินแค่ข้าวเหนียวทุเรียน ได้กินเนื้อทุเรียนนิดๆ ผสมกลิ่นทุเรียนหน่อยๆ ก็ยังดี ตอนที่มาเอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติธรรม สะกดความอยากได้ใคร่ดี ละลดกิเลสต่างๆลงบ้าง ก็ยังทิ้งกิเลสทุเรียนไม่ได้ แม้จะฝึกเอาชนะใจตนเอง ด้วยการเลิกกินของชอบๆ สิ่งนั้นสิ่งนี้ ผมก็ไม่ประสงค์จะเลิกกินทุเรียน วันหนึ่งผมยังจำได้ดี เห็นหญิงจนๆคนหนึ่ง นุ่งผ้าถุงเก่าๆ ไปยืนรอซื้อทุเรียน ที่พ่อค้าใส่รถเข็นมา แกยืนกำเงินจนเหงื่อหยด ซื้อไม่ได้ เพราะในมือแกมีเงิน10 บาทเท่านั้น ผมเห็นแล้วก็สะท้อนใจ ทุเรียนบางปีราคาแพงลิบลิ่ว แพงเกินเหตุ แพงกว่าผลไม้อื่นๆหลายสิบเท่า และผมยังตั้งหน้าตั้งตากิน ของที่คนจนๆกินไม่ได้อยู่อีกหรือนี่ ทุเรียนมีอะไร มีแค่หนามแหลมๆ ส่วนผมมีมือที่จะจับมีดผ่าทุเรียน แล้วทำไมผมจึงยอมแพ้ทุเรียนมาตลอด ลองเอาชนะใจตนเอง ด้วยการเลิกกินทุเรียนดูสักที จะตายก็ให้รู้ไป จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมเลิกกินทุเรียนมา7 ปีแล้ว ไม่แตะต้องเลย แม้แต่ทุเรียนกวน หรือข้าวเหนียวทุเรียน นอกจากหย่ากับทุเรียนแล้ว ผมยังหย่ากับแอปเปิลอีก ด้วยเหตุผลเดียวกัน ราคาแพงเกินไป คนจนมากๆกินไม่ได้ ผมจะไปนั่งกินอยู่ได้อย่างไร แต่ถ้าไปเมืองนอก ผมกินแอปเปิล เพราะเขาปลูกได้เอง ราคาไม่แพง มีการลองใจมาตลอด ลองทั้งใจ ลองทั้งกาย ว่าจะเลิกกินทุเรียนได้จริงหรือไม่ ถ้าเลิกได้ เพราะไม่มีเงินจะซื้อ ไม่มีทุเรียนจะกินแล้วก็ ไม่เห็นจะเก่งตรงไหน ต้องเลิกได้ แม้มีคนมาให้เปล่าๆก็ไม่กิน น่าแปลก ตอนที่ยังกินทุเรียนอยู่ต้องซื้อเอง พอเลิกกิน มีคนเอามาให้อยู่เรื่อยๆ ให้เอา ให้เอา เหมือนกับลองดี เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2532 นี้ ผมได้รับเชิญให้ไปพูดธรรมะ ให้สามเณรวัดคณิกาผลฟัง พระท่านให้ทุเรียนมาถึง3ลูก ผมก็เอาไปให้คนอื่นต่ออีก เหมือนที่เคยปฏิบัติมา ผมไม่ได้ต่อต้านทุเรียนแต่อย่างใด ไม่เคยชวนใครให้อดทุเรียน บางครั้งยังไปช่วยขายให้เสียด้วย เมื่อเดือนเมษายนปี 32 นี้ ผมพาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกทม.ไปเที่ยวชายทะเล ที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง ชวนกันเดินไปดูซื้อของที่ตลาด แม่ค้าทุเรียนคนหนึ่ง อุตส่าห์ทิ้งร้าน เดินข้ามถนนมาหาผม ปอกทุเรียนมาให้1จาน พร้อมกับเล่าว่า หน้าทุเรียนเวลามากรุงเทพ มักเอาทุเรียนติดมือมาฝากผมเสมอๆ โดยไม่ได้พบผม ซึ่งเป็นความจริง ผมได้รับทุเรียนไม่ขาด โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนให้ ผมตามไปนั่งที่ร้านคุณป้าคนนั้น ใครผ่านหน้าร้านก็ทักทายผม ล้วนแล้วแต่เป็นคนกรุงเทพทั้งนั้น บ้างก็ขอถ่ายรูปด้วยเป็นที่สนุกสนาน ทักแล้ว ถ่ายรูปแล้ว ก็มักจะซื้อทุเรียนติดมือไป ไม่ทันไรขายได้กว่าครึ่ง แล้วผมก็ย้ายไปช่วยขายทุเรียนร้านข้างๆอีก ตลาดทุเรียนบ่ายวันนั้นคึกคักเป็นพิเศษ ผมช่วยขายให้มากมายหลายสิบลูก เมื่อมีการตัดถนนตากสินผ่านสำเรการทำมาหากินของชาวสำเรก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะผู้ที่เคยรับจ้างทำสวนหรือเรียงพลู ก็หันมาเป็นกรรมกรสร้างถนน ซึ่งต้องใช้คนงานวันละมากๆ แม่หาบของไปเร่ขายแต่ละวันต้องไปไกลๆ เหน็ดเหนื่อยมาก จึงเปลี่ยนเป็นปักหลักขายริมถนนตากสิน ที่กำลังตัดใหม่นั้น มีลักษณะเหมือนกับหาบเร่สมัยนี้ คือไม่หาบและก็ไม่เร่ นั่งขายอยู่กับที่ แม่ขายเมี่ยงคำและข้าวเม่าคลุก เอามะพร้าวมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ตากแดดไว้คั่ว ส่วนใบทองหลางและใบชะพลู ไม่ต้องซื้อ เก็บเอาในสวน ไม่มีใครหวง การค้าขายของแม่ ดำเนินไปได้พักหนึ่ง ก็เริ่มซาลง รายได้ชักไม่แน่นอน ผมก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน ทำยังไงแม่ถึงจะสู้กับชีวิต ไปให้ตลอดรอดฝั่ง เผอิญแม่ทราบจากลูกค้าที่มาซื้อเมี่ยงคำว่า คุณนายละมุนกำลังหาคนทำงานบ้านพอดี แม่จึงไปสมัคร ขออนุญาตคุณนายเอาผมไปเลี้ยงด้วย แม่ได้ทำงานที่มีรายได้มั่นคง เดือนละ6 บาท ส่วนผมยังเล็กอยู่ไม่ได้ทำอะไร คุณนายท่านแถมเลี้ยงดู ให้ผมได้กินข้าวอีกคนหนึ่ง ก็เป็นบุญแล้ว แม่สอนผมเสมอๆมาตั้งแต่เล็ก ให้เป็นคนขยันและประหยัด แม่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ได้รับคำชมจากคุณนายและทุกๆคนในบ้าน เกี่ยวกับเรื่องความขยัน แม่เล่าถึงความหลังให้ผมฟังเมื่อตอนผมเป็นผู้ว่าแล้ว แม่ใช้เดือนละ2 บาทเท่านั้นเอง เก็บไว้4 บาทเป็นทุนให้ผมได้เล่าเรียนต่อมา